น้ำยาล้างจานเพิ่งกวนเสร็จนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรธรรมชาตินะคะ ไม่แต่งกลิ่นแต่งสีนะคะ ไม่ใส่วัตถุกันเสียสารกันเสียใดๆทั้งสิ้นนะคะ
น้ำยาล้างจานที่เรากวนเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมกรอกใส่ขวดเอาไว้ใช้นะคะ จะได้สะดวกเวลาใช้ ถ้ามีขวดหัวปั๊มหรืออะไรก็เอามาใส่ไว้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาใช้จะสะดวกมากเลยค่ะ ขวดหัวปั๊มกดๆก็คือเรารู้ปริมาณการใช้ จะเอาไปวางไว้ตามห้องน้ำไว้ขัดห้องน้ำล้างกระจกล้างอ่างล้างหน้า ก็ดีกับท่อน้ำนะคะ เพราะว่า เขาเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย แล้วก็ถ้าเป็นกับใช้ซักผ้าก็ใช้เป็นขวดแกลลอนก็ได้ค่ะ ถ้ามีขวดแกลลอนสองลิตรอะไรเงี้ยค่ะ กรอกไว้ใช้ได้เลย สะดวกค่ะเวลาใช้ หยิบหยิบมาใช้ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ หัวปั๊ม ขวดหัวปั๊ม แล้วก็เอาไปวางไว้ อ่างล้างจาน อ่างล้างหน้า หรือที่เราจะละไว้ล้างห้องน้ำอะค่ะ สะดวกเวลาใช้นะคะ